ชีวิตติดขัดอับจนหนทาง ต้องมาฝากดวงกับองค์พ่อศิวะ มหาเทพแห่งจักรวาล ปางมหาโยคีศิวะ ที่สถิตอยู่ใจกลางเมือง ใครติดหล่มต้องมาด่วน เพราะท่านเป็นทั้งผู้สร้างและผู้ทำลาย ที่สามารถเปลี่ยนแปลงและพลิกฟื้นทุกอย่างให้ร้ายกลายเป็นดีได้ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์แบงค์พามูต้องพิเศษแน่นอนครับ ขั้นตอนการไหว้นะครับ มาไหว้ต่อหน้าท่านนะครับ พร้อมบทสวดว่าโอมนะมะศิวยะเก้าจบนะครับ ขอเรื่องเดียวเรื่องเดียวเท่านั้นนะครับ ภาวนาในใจระหว่างที่ภาวนานะครับ ให้เดินวนรอบอาสมท่านหนึ่งรอบนะภาวนาเรื่องเดิมนะครับ และไม่ควรพลาดนะครับนำน้ำนะครับที่พกมานะ มาสักการะท่านโดยการรดไปที่ศิวลึงนะครับ เป็นเหมือนตัวแทนท่านนั่นเองนะครับ พร้อมภาวนาในสิ่งที่ขอเรื่องเดียวกันนะ แล้วมันจะสำเร็จหลังรดเสร็จแล้วอย่าลืมลองน้ำมาพรมหรือจรดที่หน้าผากเพื่อเป็นการรับพรกันด้วยนะครับ
นี่คือเทพแห่งจักรวาล
ปางมหาโยคีศิวะ
องค์พระศิวะที่ทรงพลังมากที่ชั้นเจ็ดบิ๊กซีราชดำริเก้าโมงถึงสองทุ่มมารับพลังกันที่นี่ได้ ถ้าเกิดชีวิตคุณกำลังติดขัดวิกฤตหรือเจอปัญหาหนักๆต้องมาเลยนะครับ ผมไม่อยากให้คุณพลาด อ้ออย่าลืมนะว่าถ้าคุณเจอ